ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไอศกรีมครับมอเตอร์ หนึ่งแรง นี่นะครับมอเตอร์หนึ่งแรงตัวนี้ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ นี่ แล้วนะครับผม นี่ สวย มอเตอร์หนึ่งแรง ครับใช้หนึ่งแรงไปเลยสบายใจครับผมตัวนี้ โอเค ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
อ่า ผมร้านไพบูลย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอ่อเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ การทำอาหาร และก็ อุปกรณ์ทำขนม หลากหลายมากมายหลายชนิดครับ อาทิเช่น เตาเครปญี่ปุ่น ขนมครกญี่ปุ่น แล้วก็วัฟเฟิล และขนม อื่นๆอีก หลากหลายมากมายครับ แล้วก็ขนมกล่องไม้ขีดใช้แก๊ส ขนมไข่มะเฟื ก็ใช้แก๊สครับ มีมากมายหลากหลายหลายอย่าง ทองม้วนใช้ไฟฟ้า แล้วเป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ ทำอาหาร ก็เป็นเครื่องหั่นหนังสำหรับทำแหนมครับ มีหลายขนาดนะครับเส้นเล็ก เส้นกลางเส้นใหญ่ เครื่องคัด น้ำอ้อยครับ หลายอย่างมากมายเป็นอุปกรณ์สำหรับ ไปประกอบอาชีพ ก็ได้นะครับกินเองก็ดี เตาปิ้งย่างแบบไร้ควัน พวกเราก็มีจำหน่ายนะครับ มีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ เครื่องบดเนื้อ เครื่องบดเนื้อเครื่อง ทำน้ำเต้าหู้ เป็นแบบ สลัด กากนะครับอันนี้สิสลัดในตัวเลยครับ สะดวกสบายครับ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็เครื่องทำเมี่ยงคำ ก็มีเครื่องขูดมะพร้าวเครื่องตีไข่ เครื่องคั้นกะทิครับ สำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง ไสน้ำแข็งเก็บหิมะ ก็มี เครื่องบดปลาหมึก อันเล็กอันใหญ่ และเครื่อง ทำขนมวัฟเฟิล หลากหลายยี่ห้อนะครับ เครื่องตีไข่เครื่องเตาอบไฟฟ้า เครื่องทำสายไหมของเราก็มีจำหน่ายนะครับ หาก ท่านได้ดูได้ชมคลิปนี้ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ เครื่องบดเนื้อนี่ ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ เครื่องหั่นเนื้อ เครื่องหั่นเนื้อให้ หลายขนาดก็ ก็เป็นเครื่องทำ น้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็นอาชีพครับ ขายดิบขายดีกันยกใหญ่คนขายครับ เออเครื่องนวดแป้งโน่แป้งอะไรเราก็มี และอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องทำไอศครีมอย่างนี้ก็มีนะครับ เครื่องทำไอศครีม อันนี้ก็ทำเป็นอาชีพครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับ ส่วนใหญ่เขาก็ไปทำขายกัน เออ ทำขาย มันมีทั้งไอ้ ถังเก็บเป็นสแตนเลสนะครับแต่เป็นแบบ พลาสติกนี่ก็มีนะครับนี่ก็เป็นรุ่นใหม่
อ่ะ
มีหลายขนาดนะครับหลากหลาย
โอเคโอเค
ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ร่ำรวยนะครับ
อ่ะโอเค